ทีนี้ไปที่หุ้นเด่นนะครับประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 วันนี้เราเลือกตัว
ค่ะ
TVO มานะครับ
ทำไมเลือก TVO คะ
คืออย่างแรกเลยเนี่ยบาทตอนนี้แข็งมาก
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ 31 นะครับถ้าดูค่าเงินบาทเนี่ย
31.06 ไหมที่เมื่อวานที่ปิดค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เช้านี้แข็งขึ้นมาอีกนิดนึงบาทแข็งเนี่ยเป็นบวกกับ TVO เพราะว่าเป็นผู้นำเข้าถั่วเหลือง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
100% เลยนำเข้าจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นพอบาทแข็งปุ๊บก็นำเข้าได้ถูกลง
ใช่ ครับผมแล้วก็แนวโน้มครึ่งหลังเนี่ยก็น่าจะยังดีต่อเนื่องนะเพราะว่า1คือสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่แล้วคือเป็นสินค้าจำเป็นนะครับกำไรครึ่งหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโตหวือหวาแต่ว่าก็ยังทรงตัวได้ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็ไตรมาสที่4เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากตัวราคาถั่วเหลืองที่น่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นด้วยถ้าดูภาพกำไรเนี่ยปีนี้ปีหน้าเนี่ยเหมือนไม่มีโควิดกระทบเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยกำไรจะโต 15% ปีหน้าโต 12% อันนี้คือที่เราคาดการไว้นะครับ
ขายก็ขายในนี้ร้อยขาย 100%เป็นบาทเกือบ
ใช่
100%เป็นบาทเลยนะคะคือนิกบอกว่านำเข้าถั่วเหลืองมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะเข้ามาก็มา
ครับ เอามากลั่นเป็นน้ำมันใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นน้ำมันก็ลงขวดที่น้ำมันที่
ใช่
เรารับประทานกันอยู่องุ่นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ขายเข้าโรงงานอุตสาหกรรมไปทำบรรดาแบบซองอย่างในมาม่าที่มันจะมีแบบน้ำมันเจียวอะไรอย่างนี้นะอันนี้ประเภทนี้ยกตัวอย่างนะขายในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยด้วยนะคะแล้วก็ส่วนกากที่เป็นส่วน
ครับ ครับ
หลังจากสกัดออกมาเป็นน้ำมันกากเนี่ยก็เอาไปเติมโปรตีนเติมอะไรแล้วก็ให้กับ
ครับ
สัตว์ให้กับไก่กับหมูก็จะเป็นอาหารสัตว์ซึ่งตราบใดที่อาหารสัตว์ยังไปได้ดีคือธุรกิจการเลี้ยงสัตว์ยังดีอันนี้กากก็ยังเป็นมี
ครับ อืม
demand สูงอยู่แล้วก็
ใช่
น้ำมันที่เป็นน้ำมันขวดเนี่ยตอนนี้ราคาปาล์มเริ่มแพงคือตอนโควิดเนี่ยปาล์มลงแล้วก็ตอนนี้ปาล์มเริ่มกลับมาถ้าปาล์มแพง demand ก็จะเทกลับมาที่น้ำมันถั่วเหลือง
ใช่ครับผมแล้วก็ในแง่ของ valuation เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ต้องบอกว่าเป็น value play ก็ได้นะครับเพราะว่า PE เนี่ย PE ปีหน้านะครับ12 เท่า 12 เท่าเนี่ยต่ำกว่าเซ็ตเยอะเลยนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยเกือบ 7% ต่อปีเลยนะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับเป็นปันผลระดับที่ค่อนข้างจะดีมากนะแต่เขาจ่ายปีละ2ครั้งแล้วก็ครึ่งปีแรกเนี่ย
ค่ะ
XD ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องได้อีกประมาณ 3% กว่านะครับก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้คือพยายามเลือกหุ้นที่ยังไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ safe safe นิดนึง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ราคาเป้าหมายของ TU เนี่ยอยู่ที่
TVO อยู่ที่
ของ TVO อยู่ที่31 บาทนะครับก็เลือกเป็น
31 บาท
top pick ประจำวันนี้นะครับ